สวัสดีจ้าช่องป้าแป้นลพบุรีรับขุดมันครบวงจรมาแล้วจ้า วันนี้จะมาถ่ายให้ดูว่าวันนี้คนงานทำงาน ขุดมันลุงยา ขุดมันเจ้าแขกบ้านฉาง ฝั่งคลองฟากคลองทางนี้ทางโคราช ฟากคลองทางนู่นลพบุรีนี่คนงานขุดมันอยู่นี่ป้าแป้นอยู่ทางนี้ นี่ รับขุดมันครบวงจรของเราครบวงจรเครื่องมือทันสมัย ใครจะมาหาก็มาหาเด้อ ละแวกนี่ป้าแป้นไปเมิดตำบลไหนก็ไปตำบลซับตะเคียนตำบลซับสมบูรณ์ เมื่อเมื่อ สี่ห้าวันนี่ป้าแป้นก็ไปขุดมาจากเขาตะแคงประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ ขุดเขาตะแคงมาสิบไร่แล้วก็ขุดกันอยู่สี่วันสิบกว่าไร่ ขุดสี่วันเครื่องมือเราทันสมัย ไม่ต้องห่วง รวดเร็วทันใจ คนงานเราคุณภาพ นี่เด้อนี่คนงานขุดอยู่เนี่ยนะ เนี่ยคนงานจุดขุดอยู่เนี่ยเบาแม็ก เบาแม็ก นี่สาวแตนคนที่ว่า เอาใส่กระโหลยัดใส่กระโหลงมาแล้วยัดใส่กระโหลงเสร็จก็ยัดใส่เมนเสร็จแล้ว ยัดใส่เมนเสร็จแล้วก็เลยมาทำงานขุดมันต่อ สาวแตนบอกยัดยัดใส่โลง ญาติเขาเสียไง ก็บอกยัดใส่โลงนี่ก็ยัดใส่เมนเสร็จแล้วเลยมาขุดมันป้าแป้นต่อเนี่ย <laughs> บ่าวแม็กก็มาแล้วไปบวชเป็นอาจารย์หัวโล้นตรงมงมาเลยแดดก็ร้อน หัวโล้นตรงมงมาเลยบ่าวแม็กน่ะ บ่าวแม็กไม่เอามันหัวใหญ่ ใช่ไหม ไหนตรงไหน เออเออเดี๋ยวน้าแป้นจะไปถ่าย นอกหัวนุ่นก็ใหญ่กว่านี้อีกนะเนาะ ใหญ่อะถ้าอาจารย์ทั้งเองจะใหญ่อย่างนี้ไหมแม็กเอ้ย เดี๋ยวไปถ่ายหัวนุ่นให้ดู นี่เรามาขุดตรงเหวพ่อใหญ่บัว วันนี้ก็เลยเอาของเซ่นไหว้มาไหว้พ่อใหญ่บัวอยู่ตีนเขานู่น บอกให้พ่อใหญ่บัวให้เราขุดมันออกฉลุย คนงานก็ขอให้คนงานได้เงินดีๆขุดได้หลายๆให้หัวมันทุกแปลงที่เราไปขุดกันให้หัวใหญ่ๆเขาก็ได้เงินเราก็ได้เงิน นี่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  นี่นี่หัวใหญ่มากนี่
Wow.
หัวใหญ่มากเลยใครจะจ้างก็จ้างเด้อป้าแป้นขุดมันครบวงจร ตีต้นตีต้นแล้วก็ขุด ขุดแล้วก็เก็บฟันใส่ผ้าแยงนู่นใส่ผ้าแยง ใส่ผ้าแยงแล้วผ้าแยงเมดแล้ว ก็เลยต้องฟันกอง ฟันกองรอโชเฟอร์สิบล้อ ได้ทุกคืนนี่คือบ่าวแม็กแล้ววะใช่ไหมแตน <laughs> ไอ้แม็กมันบอกว่าได้ทุกคืน
ฉันไม่ให้นอนแก
น่าน่าจะขี่โม่เธอไม่ใช่แก้วเอ้ย
ฉันมันเฒ่าแล้วไม่ได้หรอก หมดแรง
เท่าแล้วแก่แล้วก็กันทำไมแก่ลำ เท่าแล้วก็หายงามไอ้แนวนั่นก็หายงงนี่ <laughs> นะแตน <laughs> หายงงไหมแม็ก เท่าแล้วก็ไอ้แนวนั่นก็หายงงไหมอย่างป้าแป้นล่องไหม <laughs> นู่นขาพ่อใหญ่บัวอยู่นู่นเหวพ่อใหญ่บัว ประวัติของพ่อใหญ่ อยู่ฝั่งนู่นแล้ววันนี้ป้าก็เอาบุหรี่มาให้พ่อใหญ่ดูด เอายาเส้นมาให้พ่อใหญ่ดูดบอกว่ารถเองก็ให้ออกได้ฉลุย ให้พ่อใหญ่ใส่ตูดเลยตอนนี้คนงานก็จะกินข้าวกันแล้ว ห้าโมง
A few moments later.
โหหัวใหญ่หัวยาวจริงๆแขกดำของไอ้แขกแขกบ้านฉางของลุงยา หัวใหญ่หัวยาวจริงน่ะน่ะน่ะดูสาวแตนถือดู
ตายแค่รุดมือ
ทางใหญ่ทางยาวลากไม้หรือว่า มันเว้ยเนี่ยแตน
มันมันจ้ามัน
เออมันมัน โอ้โหยาวอย่างคักเนาะ มันเด้อเด้ ไม่ใช่ลากไม้เด้อ โอ้ยยาวจริงๆสิ เขาใส่ปุ๋ยอะไรเนาะ เนาะนู่นน่ะ ยาวเป็นศอกกว่าศอกเองนะเนาะแต่เนาะ
อยู่ที่เป็นเม็ด
ใหญ่จริงๆมันนะ
ใหญ่ยาว
อืม
ชอบใหญ่ชอบยาวมาทางนี้เด้อ
<laughs>
ยำขนมนี่ก็มีขนมปังอันเดียวก็
อู้ดูกองนี่ดู พรีเซนเตอร์
แย่งแย่งฟันเท่าไหร่
ช่วยกันฟันฟันใต้ผ่ามา
ฟันสองคนเลยเออฟันด้วยกันเลย
โอ้มันมีดมีดมันเบี่ยง
มาเนี่ย
นี่โอ้โห
โอ้ยจะก็จะเวี่ยงไก่ประเทศไหนเดี๋ยวนี้
มีดไม่ได้ โอ้ย
แม็กถือน่ะ
สิบกว่าหัวเลยถึงยี่สิบหัวไหมน่ะแม็ก
ยี่สิบนะป้าแป๊ะ
Wow.
นี่
ถ้าเป็น
ดกจริงๆว่ะเนาะ อืม ที่รักบอกเป็นพรีเซนเตอร์ให้ป้าแป้นก่อนได้ยินแต่มันบอกไหม <laughs> จะเอาทันผลมาแล้วเนี่ย
อ้าว เกี่ยวอะไรกับฝนเดี๋ยวนี้
อ๋อก็กลัวมันเด่นนาง อยู่ใต้ฟ้าก็ต้องกลัวฝน
โอ้อย่าไปกลัว อย่าไปตกกระจายอย่าไปตื่น
แต่ว่าลมมันไม่สงัดนะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกแต่แต่กลัวลมมันสงัดเนี่ย
พอพี่มดค่ะ
เอามาที่นี่
ขยายเอ้ยอย่าเพิ่งให้ฝนตกเด้อ อีแป้นขุดมันอยู่นี่ขยายกันฝนไปไกลๆก่อน เหมือนใหญ่จริงๆคุณนะ
อืม
Wow.
เนี่ยอย่างนี้กองเนี่ยโคตรดีอ่ะ
มึงก็อยู่นะที่ร่มก็ให้มันใส่ด้วย เอ็ม มึงนั่งอยู่ในร่มก็ให้มันยืมหมวกใส่ด้วยว่ามัน ดวงอาทิตย์สิบห้าดวงน่ะ กูพูดได้ยินไหม เอ็ม เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันวางกันมันจะบอก หัวร้อนมันลืมหมวกเลย บอกบอกไอ้เพียมมันว่าดวงอาทิตย์ขึ้นห้าดวงไอ้หัวล้านลืมหมวกก็ให้มันถอดทำไมให้หัวล้านใส่ มึงน่ะอยู่บนรถมึงถอดให้มันใส่ไปหลายหมวกนะเพียม พอคุดใกล้ภูเขาถ่ายภูเขาสวยๆไปให้พวกผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมดูเด้อภูเขาสวยแท้เขาพ่อใหญ่บัว พ่อใหญ่บัวบ้านป้าแป้นนี่แหละ ยอดเอ็กเออ ขาแยงกูขาดยอดมึงนี่แหละหักเงิน โอ้แถวนี้ก็แถวตะก้อนเลยต้องหักเงินทำงานไม่เรียบร้อยผ่าแยงขาดหลายหมื่นแล้ว
นี่ไม่โดนคนห่วง
เออ
อ้าวพอมาแล้
มาเกี่ยวสักคนถ่ายแล้ว
จ้า คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้เด้อ ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าแป้นนะเด้อ ขอบคุณจ้า